งานช่างคำช่างโบราณนะคะเป็นหนังสือที่กรมศิลปากรจัดพิมพ์ซึ่งเราได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์เกียรติคุณดร.สันติเล็กสุขุมนะคะหนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นหนังสือหลังจากที่อาจารย์สะสมงานมาแล้วเนี่ยกว่า 30 ปีนะคะก่อนที่จะออกมาเป็นหนังสือเล่มนี้เล่มนี้หนานิดนึงแต่ว่าเป็นอาร์ตมันทั้งเล่มนะคะเป็นภาพแล้วก็ตัวหนังสือก็อ่านง่ายที่สำคัญคืออาจารย์เริ่มที่จะเขียนภาพลายเส้นจากภาพที่เราเห็นในหนังสือเล่มนี้ด้วยนะคะแล้วก็อ่านง่ายตรงที่ว่าอาจารย์จะเรียงตามลำดับตัวอักษรเลยค่ะกอไก่ถึงฮอนกฮูกเราสามารถหาคำที่เราจะหาได้ง่ายแล้วงานช่างคำช่างโบราณเนี่ยนะคะมันก็คือ งานหน้าที่หลักของกรมศิลปากรแล้วก็คือเรื่องการอนุรักษ์มรดกศิลปวัฒนธรรมเนาะมันก็จะมีทั้งงานด้านสำนักสถาปัตยกรรมงานประณีตศิลป์ของสำนักช่างสิบหมู่ หรือแม้แต่งานของกองโบราณคดีนะคะสำนักวรรณกรรมงานช่างเหล่านี้ค่ะมันจะรวบรวมเป็นคำศัพท์ ให้ทุกท่านเข้าใจง่ายๆนะคะโดยการเรียงตามลำดับตัวอักษรที่อาจารย์เรียบเรียงไว้แล้วนะคะนอกจากคำช่างโบราณเหล่านี้แล้วเนี่ยอาจารย์ยังใช้วิธีการเขียนเชิงอรรถเพื่อขยายคำในบางคำที่บางท่านอ่านแล้วแบบอาจจะยังไม่คุ้นกับคำนี้เนาะเช่นเชิงอรรถเนี้ยค่ะเขาอาจารย์ก็อธิบายสมมติว่าเราพูดถึงคำว่ารัศมีอาจารย์ก็จะห้อยมาที่เชิงอรรถเลยค่ะคุณสามารถไปหาความหมายของคำว่ารัศมีเนี่ยหมายถึงอะไรได้ในหน้าถัดๆไปสามารถอ่านได้รู้เรื่องได้ทั้งเล่มง่ายๆจากคำแค่คำเดียวนะคะ ค่ะหนังสือเล่มนี้นะคะยังหาซื้อได้ตามหน่วยงานศิลปากรใกล้บ้านคุณนะคะถ้าในกรุงเทพเนี่ยไปที่ศูนย์หนังสือของกรมศิลปากรได้ที่เทเวศนะคะหน่วยงานศิลปากรใกล้บ้านสามารถสอบถามได้นะคะไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานสำนักศิลปากรหรือว่าพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติค่ะ